ใช่
อ้าว
อ้าว
อะไร
ไหนอะ
หายไปไหนอะ
อ้าว
กำไร
อันนี้ปะหยิบอันถูกมาไหม
ใช่
ถูกกล่องเปล่า
อันนี้เล็กอันนี้ใส่กำไร
เจอไหมพี่แนน
ไม่เจอ
อ้าว
พี่แนนเก็บเองอะ
ไม่เก็บอย่างนั้นไม่ใช่หรอ
จริงๆมันต้องมีคนขโมย
ก็ตอนแรกเห็นเต้ยเล่นอยู่ใช่ปะ
ใช่
มันต้องมีขโมย
เอาแต่ว่าถ้ามอสเอาไปมอสจะเอาของตัวเองมาทำไมใช่ปะล่ะ
ไม่เขาไม่ได้ไปไหนเลยเขาก็นั่งอยู่ข้างนอกอยู่อย่างเดียว
ไม่เพราะว่าห้องไม่ได้ล็อกเลยใครจะเข้าตอนไหนก็ได้แล้วแนนอะออกไปไม่รู้ว่าในห้องนี้มีใครอยู่ไหม
ไม่ได้เข้าไปเด้อเขาไม่ได้เข้ามาด้วย
เพราะอย่าตลกมันไม่ได้หายได้ง่ายๆขนาดนั้นเราอยู่กันมาขนาดเนี้ย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Newday อีกแล้วนะคะทุกคนจะมาบอกกับทุกคนว่าวันใหม่นะคะถูกลอตเตอรี่ค่ะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่รางวัลที่หนึ่ง
ถูกต้อง
<laughs> แต่ว่าเป็นการถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิตนะทุกคน
ใช่
คือจะบอกก่อนเลยนะคะว่าการถูกลอตเตอรี่ครั้งนี้มี story ความเป็นมาค่ะทุกคนซึ่งถ้าใครนะคะได้ดูช่อง Mammos นะคะก็จะรู้ว่าที่เขาอ่ะได้ทำคลิปรีวิว
ชีวิตเขาเกี่ยวกับการแบบว่ารุ่งโรจน์รุ่งเรืองขึ้นไปอะไรเพราะอะไรเพราะมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอันไหนนะครับ
ใช่พอพี่แนนออกคลิปนั้นมาปุ๊บแล้วเขารีวิวกำไลชื่อว่ากำไลอรหันต์ยกดวงนะคะทุกคนเป็นกำไลที่สลักชื่อคุณพ่อกับคุณแม่ของแต่ละคนไว้นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาทำคลิปมาบอกกับทุกคนนั่นแหละว่าเราอ่ะถูกลอตเตอรี่นะคะทุกคนและเราอ่ะก็จะไปขอบคุณพี่แนนกับพี่มอสนะคะที่พาเราไปเจอกับสิ่งดีๆพาเราไปเจอกับสิ่งที่เขาศรัทธาและพาเราศรัทธาไปด้วยซึ่งตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าชีวิตของเราก็ดีขึ้นมากๆนะทุกคนนอกจากการถูกลอตเตอรี่เนี่ยการงานเข้า
เยอะมาก
เข้าเยอะมากทุกคนใช่แล้วก็เลยจะไปขอบคุณพี่เขา
โดยการที่นะครับเราจะซื้อพวกอาหารกับข้าวไปทำกินที่บ้าน Mammos ครับเพราะว่าเรามื้อนี้เราจะเป็นเจ้ามือเองนะครับพวกผมเราจะชวนช่องอันอันไปด้วยนะตอนนี้ก็พี่เขาก็กำลังจะมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อของแต่ว่าเราจะไปให้กินธรรมดาไม่ได้บางคนให้บอกว่าจะมัดมือกินเหรอไม่ใช่เราจะไปแกล้งนะครับผม เพราะว่าเราได้ดีได้ดีได้ก็เพราะพี่แนนที่แบบชี้ทางให้เรานะครับแล้วก็จะไปขโมยกำไลนะครับผมเธอสังเกตดูไหมเห็นพี่แนนไหมเวลาถ่ายรูปเขาก็จะใส่ตลอดแล้วผมอ่ะจะให้วันใหม่เข้าไปทำเป็นแบบว่าพี่แนนหนูขอดูหน่อย
ก็คือเธอจะบอกว่าให้เขาอะไปทำแผนขโมยกำไล
ใช่
พระอรหันต์ยกดวงของพี่แนนกับพี่มอส
มันเป็นของสำคัญของเขาแล้วครับแล้วก็เราจะให้วันใหม่แกล้งแบบว่าหนูอยากได้แบบเนี้ยเพราะว่าพี่แนนยังไม่รู้ว่าเราได้มา
ใช่ใช่
พี่จะแกล้งให้หนูแบบว่าพี่แนนพี่สั่งจากพี่คนไหนสั่งจากเพจไหนอะไรเงี้ยเฮ้ยหนูขอดูได้ไหมแล้วหนูจะถ่ายรูปส่งให้เขาดูว่าหนูจะเอาแบบของพี่นี่แหละเราต้องนัดกับพี่มอสไว้เราจะทำคนเดียวไม่ได้เพราะมันเป็นของส่วนตัวเขา
อ๋อใช่ใช่ถ้าจะไปขโมยเลยมันอาจจะเกิดการดราม่าหรือว่าอาจเกินการคิดว่าเราไปล้ำเส้นของพี่เขามากเกินไป
แต่พี่มอสเขาไม่ ช่วยเราหรอกมั้งพี่มอสเขากลัวเมียไงพี่มอสโอเคตามนั้นเลยทุกคนเดี๋ยวไปถึงบ้าน Mammos เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะหาโอกาสตั้งกล้องหรือทำอะไรยังไงผมเห็นหลายคอมเมนต์มาก
ไปแกล้งพี่แนนหน่อย
ไปแกล้ง Mammos หน่อยไปแกล้งอะไรหน่อยคือเยอะมากแต่คลิปเนี้ยมาผมจะพีชีพผมเนี่ยแกล้งช่อง Mammos ให้เพื่อ FC ทุกคนเลยนะ
พูดเหมือนพี่แนนจะข้าม
ไปเดี๋ยวเราไปทำการขอบคุณช่อง Mammos กันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Newday ด้วยนะครับเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกับปลากันก่อนนะครับไป
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาถึงบ้านพี่แนนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ครับผม
เดี๋ยวจะให้พี่บอมนะคะแกล้งซ่อนกล้องไปแล้วก็แอบไปตั้งในห้องก่อนนะคะ เพราะว่าแผนนี้พี่แนนจะรู้ไม่ได้เด็ดขาดว่าเราจะมาแกล้งนะคะทุกคน
โอ
โอเคไปทุกคนรีบไปก่อนเพราะว่าอยู่บนรถนานเดี๋ยวเขาจะสงสัย
ครับเราก็จะเอากับข้าวที่เราซื้อมาเอาไปไว้ในครัวแล้วก็เราจะเอาโอกาสตอนที่หลอกให้พี่แนนเอาไปทำกับข้าวลักตอนนั้นเลย
ได้
ไปตัวเป็นมิจฉาชีพกัน
เดินให้มันไวๆ
ครับ
ทำไร
เราทำอะไรเนี่ย
อ้าวก่อนจะเข้าบ้านโอ้โห
ไม่เป็นแล้วโควิดนะเป็นมาแล้วเป็นมาแล้ว
ต้องความปลอดภัยไง
กินข้าวยัง
ยังเลยดิ
มาเลยเมื่อไหร่เมื่อกี้นะ
ซื้อของมาทำกินเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ย
พวกไก่อ่ะ
เลี้ยงเหรอ
โอ้โห
ดี
จะกินเอาจริง
อยู่ๆเขาก็แบบนึกคือไม่รู้จะเลี้ยงอะไร
เอาเครื่องดื่มมาอีก
ไก่ฟาร์ม
ไก่บ้านดิ
เลิศ
โอ้รู้ว่าชอบกินหรอกนะไปทำดิพี่แนนไปทำกับข้าวดิ
ซื้อมาเยอะเหรอ
โอ้โหเอาไปเต็มครัวแล้ว
ใครซื้อมาพี่ตั้มหรือใครซื้อมา
ให้อาจารย์บอมไปสับชิ้นรอ
ได้
แล้วจะบอมไปสับชิ้นรอเลย
ซื้อหมดเลยเหรอ
ซื้อมาหมดผมเลี้ยงมาเนี่ย
เขาซื้อหมดเลย
นั่นอะไรอ่ะ
ดวงดีแปลกๆช่วงนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันทำอะไรก็มีความสุขไปหมดอ่ะ
เฮ้ย
ก็เลยแบบไหนๆก็ได้มาหาแล้วเลี้ยงซะเลย
เฮ้ย
มาเกาะกินนานแล้วไง
พี่มัน
ไปดิไป
โอ้ดิ
ทำข้าวกัน
มาเลยปะ
เฮ้ยเข้ามาเยอะแยะวะเฮ้ย
ช่วงนี้ปู่ศึกยังพี่แนน
ศึกแล้วศึกเมื่อวันที่23
อยากไปหา
ไปหาได้ไหมช่วงเนี้ย
ไปได้แต่ว่าจะโควิดเยอะดิเราให้มัน
พักก่อน
ค่อยไป
หนูเห็นคลิปกำไรพี่แนนอะอยากไปบูชายากไหมพี่
ไม่บูชากำไรอรหันต์ยกดวงเหรอ
ใช่ใช่กำไรกลมๆที่ว่าหนูเห็นในคลิปอะ
อ๋อกำไรอะไรนะอรหันต์ยกดวงใช่ปะก็ถ้างั้นก็ลองติดต่อพี่ไอเพราะว่าพี่ไอเขาทำเรื่องนี้อยู่เนาะแล้วก็ไปคุยกับปู่ให้ปู่เขียนแผ่นยันให้เพราะว่ากำไรอรหันต์ยกดวงตรงกลางจะมีแบบว่าเป็นแผ่นทองแล้วให้เขียนชื่อพ่อชื่อแม่แล้วก็ชื่อเรา
อยู่ไหนหนูขอดูได้ไหมจ๊ะ
มันเก็บไว้ไหนในนั้นบ้าง
อยากดูมากเลยมันสวยมากเลยหนูเห็น
แปะโครงหน้าให้เลย
อันนี้สีไอเขาเรียกสีอะไรสีทองแดงสีทองแดงของผู้ชายแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแผ่นไอเนี่ยสีทองของผู้หญิง
เนี่ยพี่อันที่หนูบอกพี่อ่ะ
เนี่ยพี่อัน
ที่หนูบอกพี่อ่ะ
สีดำน่าจะเป็นผู้ชายป่ะ
ไม่มาดูที่แผ่นทองทองแดงของผู้ชายแล้วก็สีทองของผู้หญิง
อยากไปทำมากเลยอ่ะ
เวลาไปไหนมาไหนใส่แล้วก็แบบพกติดรถอะไรเงี้ย
ใส่แฟชั่นก็ได้นะที่
เพราะว่า
ไม่ใส่ไปได้ทุกที่นะพูดที่ใส่บ่อยไหมนะ
ก็ใส่ตลอดเนาะถ้าเกิดแบบว่าเวลาอาบน้ำก็
อ๋อจะถอดใส่อาบน้ำไปกินข้าวกัน
เป็นบอมสับกบนะ
อันนี้
มันต้องมีแบบว่าให้โดนเนื้อโดน
ได้กินข้าวกันจะได้กลับ
อันนี้แพง
ไป ขอบคุณค่ะ
สับไก่รอเลยแต่บอมไปสับไก่
จะบอมมาสับกบให้ด้วยนะ
ไม่อาจารย์บอมมาตามพี่แกง
เดี๋ยวหนูไปดูช่วยพี่แนนนะ
เล่นเกมกัน
เนี่ยไม่แข่งซื้อมาใหม่ด้วย
ไปนี่ก่อน
ไปดิพี่ตั้มปะหั่นไก่ดีกว่าเรา ฮะ อะไรอีกอะ แป๊บนึงอีกแล้วแป๊บนึงอีกแล้ว
คือผมจะแกล้งตอนแรกอาจจะไม่เตรียมพี่หรอก
ทำไมแกล้งเลย
แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนกำไรข้อมือเมื่อกี้
อ๋อทำไม
ขอได้ไหมผมจะเอาไปแอบ
หนูจะแอบซ่อนหนูจะ
เอาไปซ่อน
เอาไปซ่อนแล้วให้พวกพี่หากันก็คือ
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
แต่ว่าพี่ทำเป็นไม่รู้นะ
ไม่ก็คือจะต้องเล่าก่อนคือพวกหนูอะถูกหวยเพราะว่าหนูอะ
ถูกหวยนะ
จริงไหมเนี่ย
จริงที่มาเลี้ยงเนี่ย
ใช่
ถูกหวยเลย
ลอตเตอรี่
ใช่ใช่หนูอะไม่เคยถูกหวยมาก่อนแล้วลองไปซื้อกำไรแบบที่พวกพี่แนะนำกับปู่อะใช่
ใช่เพราะพอพี่ปล่อยคลิปผมก็อันนั้นเลย
ไปซื้อใช่เพราะว่าด้วยความที่ว่าหนูเป็นลูกศิษย์ปู่อยู่แล้วอ่ะหนูก็เลยไปซื้อแล้วได้มาปุ๊บถูกหวยปั๊บ
ถูกจริงไงเนี่ยเอาดิ
จริงเข้าเหรอซื้อไก่ซื้ออะไรมาเลี้ยงนี่ไงก็เลยแบบมาให้กินธรรมดามันก็จะไม่ได้ผมจะทำอันนี้อาหารเรากินข้าวเสร็จอ่ะเดี๋ยวจะมาขอดูอีกทีนึงแล้วก็ให้พี่แนนหาไม่เจอ
แต่พี่ไม่ต้องบอกใช่ไหม
พี่ไม่ต้องบอกพี่ก็ใส่ไฟไปเลยพี่ก็โทษผม
ได้
ทำนั้นนะ
แต่ยังไม่รอเลย
โอ้ยพี่ทองรอ
มาสภาพนี้เลยเหรอ
นู่น
เมื่อไหร่
ทีมงานผมวางไว้เรียบร้อย
เอาเหรอ
ทุกคนมายืนแบบอัดกันอ่ะๆกำไรพี่มอสอยู่กำไรให้หน่อย
เฮ้ยหล่อเปล่าดี อ๋ออันเนี้ยเหรอ
ใช่มันเป็นของส่วนตัวไงเลยไม่กล้าค้นไม่กล้ายุ่งตอนแรกอาจจะไม่บอก
อันเนี้ยเอาอย่าง
สอง
อันเลยเอาทั้งกล่องเลยทั้งกล่องเลยทุกคนครับผมขออนุญาตเจ้าของแล้วนะโอเคนะ
เอา
แสดงว่ากลัวเมียแหละ
ไม่กลัวเอาท้องเอาด้วยเอาท้องก่อน
นี่จะพูดว่าไม่กลัวพูดกลัวเมียขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลย
เดี๋ยวเราดูแลอย่างดีนะโอเคไปทุกคนเราไปกินข้าวกันแป๊บนึงนะครับ
ทำดีนะเธอของศักดิ์สิทธิ์ของดีนะ
พี่อยากนับอะไรป่าวะ
นี่ก็ห่วงรอ
ไม่ได้ส่งไม่ได้ดูดิขึ้นดูดิ เดิมเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวหายจริงนะก็ต้องรับผิดชอบอีก
แต่ว่าพี่อยากนับอะไรป่ะเนี่ย
คือต้องติดหล่อติดอะไรอ่ะ
โอ้ก็ดูดิมาสภาพแบบ
ไม่เอาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่รอดบอกไว้ในนี้ได้ปะฮะเอาไว้ในนี้ได้ปะ
มีหลักฐานนะ
เดี๋ยวโวยวายหาไม่เจอกันพี่
จะไปอาบน้ำก่อนหรือไง
อยากอาบน้ำ
เจอแน่พี่แนนคือ FC ขอมาเยอะแล้วผมจะจัดให้นะครับเอาให้พี่แนนแล้วให้พี่แนนกระทืบพี่เลยปะจะเอาแบบนั้นไหมล่ะพี่ทำได้นะ
พี่เอาเลยหนูอยู่ของหนูเฉยๆ
ก็คือเพื่อ FC พี่ทำได้ไงแต่ทำให้พี่แนนกระทืบพี่เลยนะโอเคนะ ดูหน้าด้วย
อร่อยไหมครับเจแนนอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
นี่นิวดีนี่ออกหมดเลยเหรอ
ใช่
อ่ะ
ใช่ปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหารกัน
ไม่หารเดี๋ยววันนี้เลี้ยงเต็มที่
เลี้ยงหมดเลยนะ
หมดเลย
ไก่บ้านมาเป็นตัว
อุตส่าห์ไปซื้อวัตถุดิบมา
เลี้ยงก็ได้
ไม่เป็นไร
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เพลงต้องมาแล้ว
มีอะไรกินมั่ง
กับข้าวฟรีนะ
นี่ครับทอดกบผัดเผ็ดไก่ฝีมือเจแนนห่อหมกนี่ที่เด็ดเลย
ไม่ยั้งกันเลยนะ
ไม่ต้องเกรงใจครับเต็มที่วันนี้
เติมได้ปะ
ใบเหมามาเลยอร่อยไหมครับ
อร่อยมากต้องขอบคุณนิวเดย์ด้วยนะ เขาเรื่องขนาดนี้เลยเนี่ย
ไม่รู้คนนึกอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้
ร้อนเล่นเกมเถอะ
โอ้ยอิ่มอ่ะ
มาดิ
เล่นอีกแล้ว
ร้อนเล่นเกม
ใครเข้ามาในห้องวะ
เออจริงเราเล่นได้นะ
โอ้ยเล่นเกมมันอีกแล้วตี 3ตี 4ทุกวัน
ดูรถผมเปล่านี่เขามาเจอรถผมแล้ว
นี่เธอปอร์เช่เลยเหรอ
เออก็ได้ปอร์เช่แล้ว
เล่นยังเกมมาเล่นกันเข้าไป
พี่แนนหนูขอเฟซพี่ไอซ์ได้ไหม
แป๊บนึงนะเฟซพี่ไอซ์เหรอ
ใช่จ้ะ
นี่ไง เออลอง
อะไรเธอเอาทำอะไร
ก็จะซื้อไง
เขาจะสั่ง
ใช่
ไม่ก็บอกพี่ไอซ์ไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปหาปู่อีกทีนึงแล้วก็บอกเขาว่าเราสั่งจองกำไรไว้แล้วก็พอแล้วให้พี่เขาเอามาให้เราที่อาสมก็ได้
มันก็ถ่ายไว้ให้เขาดูที่มันจะได้ไม่ผิดเพี้ยนเนี่ยเอาแบบของพี่แนนอ่ะ
ขอถ่ายได้ไหมจ๊ะพี่
มอสไปเอามานี้
เอาอะไร
กำไร
อ่ะ
จะถ่ายไปให้เขาดู
ต้องบูชานะพี่อ่าน
อ่ะเดี๋ยว
ก็คือถ้าสมมติว่าอยากบูชาจริงๆอ่ะจะพี่แนะนำให้บูชาแบบว่าองค์ครูเต็มสูบก็คือจะแบบว่าจะบรรจุมวลสารเศรษฐีมวลสารเสน่ห์อะไรเงี้ยแบบว่าจะครอบคลุมทุกอย่างพวกเมตตามหานิยมอะไรเงี้ย
นี่ใช่ไหมพี่
ใช่
อ้าว
อะไร
ไหนอะ
หายไปไหนอะ
อ้าว
กำไร
อันนี้ปะหยิบถุงมาไหม
ใช่
ถูกกล่องเปล่า
อันนี้เล็กอันนี้ใส่กำไรไปดูเอาในดูนี่ละ
ผิดแล้วมอสเออ
บ้าไหมเนี่ย
จะรู้ไหมเนี่ย
ทรัพย์สินเยอะอย่างนี้แหละ
ไม่ก็เพิ่งจะเอามาให้
เธอจะถ่ายให้เขาดูเหรอ
ใช่
จะได้ไม่ต้องมาพี่เขาหาไง
ไม่ไงจะเอามาดูไง
เจอป่ะเนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่ก็ในใส่นั้นไม่ใช่เหรอเจอตอนเก็บ
ใช่เอาไว้ในนี้ไม่ตอนเก็บเลยนะแต่มอเตอร์ใส่ในนี้ปะ
ใช่ใช่
ใช่พี่
ตอนเก็บก็ใส่กันอยู่
ก็แนนเก็บไว้ลิ้นชักเองอะ
หรอ
ใช่เจอไหมพี่แนน
ไม่เจอ
อ้าว
ก็แนนเก็บเองอะ
ไม่เก็บในนั้นไม่ใช่เหรอ
ก็อยู่ตรงนั้นมาลือก็เก็บก็เห็นกันอยู่ตอนออกไปทำอาหารก็
ไม่ใส่ลิ้นชักถูกใช่ไหม
ชั้นหรือเปล่าดูดีๆเนี่ย
โอ้มันมีชั้นเดียวเพราะว่า
ไหนเก็บดีป่ะ
นี่ก็เก็บไว้ในนี้มอส
หรือน้องหรือเปล่า
มอสไปซ่อน
อ้าวอะไรเกี่ยวกับมอสอีกอะ
เอ้า
มอสไม่รู้
ไม่ได้เล่น
เอาเหรอ
ไม่ใช่ก็แนนเอาไว้ในนั้นใช่ไหม
ใช่ก็เก็บไว้ในนี้มันจะหายไปไหนแค่ไปทำไปกินข้าวกับทำกับข้าวแป๊บเดียวเอง
พี่จ้อยอยู่ในห้องพี่จ้อยเห็นไหมจ๊ะ
บอกมีใครเข้ามาปะ
ไม่มีพี่อยู่คนเดียว
จริงๆมันต้องมีคนขโมย
ก็ตอนแรกเห็นเต้ยเล่นอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ตอนแรกผมเล่นอยู่ผมดูอยู่
ไม่เพราะว่าตอนแรกอะที่ถามก็เอามาให้ดูอยู่เลยมันจะหายอะไรไปไกล
ก็ผมก็ให้ไปเก็บอยู่ตอนที่ดูตอน
ไม่แต่เราก็เก็บนี่หว่า
ใช่แนนเป็นคนเก็บแต่ทีเนี้ยพอหลังจากเนี้ยแนนไปทำกับข้าวหลังบ้าน
หนูก็อยู่กับพี่แนนตลอดพี่อยู่กับพี่มอส
มีแค่ผู้ชายอยู่
ออกไปที่หลังก็ไม่ได้ทำอะไรก็ดูคุยเรื่องเกมแล้วก็ออกไป
มันต้องมีขโมย
เอาแต่ว่าถ้ามอสเอาไปมอสจะเอาของตัวเองมาทำไมใช่ป่ะล่ะ
หายกี่อัน
ก็ทั้งคู่เลยเพราะว่าหนูเอาใส่คู่หนูจะเอาใส่ในกล่องนั้นตลอด
มอสจะแกล้งแนนเปล่า
หมดเลยเหรอ
ก็ใช่ไงก็สองอันก็มีแค่นั้นน่ะมันต้องมีคนขโมยแหละ
แล้วเธออยู่ข้างนอกเธอไม่เห็นมั้งไง
ไม่เขาไม่ได้ไปไหนเลยเขาก็นั่งอยู่ข้างนอกอยู่อย่างเดียว
ไม่เพราะว่าห้องไม่ได้ล็อกแต่ใครจะเข้าตอนไหนก็ได้แล้วแนนอะออกไปไม่รู้ว่าในห้องนี้มีใครอยู่ไหม
ไม่ได้เข้าไปเด้อเขาไม่ได้เข้ามาด้วย
มอสก็ออกไปนะ
อะไร
ทำไมพูดตะกุกตะ
ก็ไม่ได้เอาไปจริงๆเอาเขาจะเอาไปทำอะไรล่ะ
เอาไปก็เท่าถ้าใครเอาไปก็เท่านั้นแหละ เพราะว่าอันนี้เขาเหมือนเป็นของใครของมันชื่อพ่อแม่ใครชื่อพ่อแม่มัน
ศักดิ์สิทธิ์
ชื่อใครชื่อมัน
ไม่ผมก็ไม่ได้เอาไป
ช่วยกันหาก่อน
ไม่ตอนนี้ยังไม่ได้ว่าใครเอาไปแต่ว่ามันน่าจะมีคนขโมย
นั่นจะเอาไปหรือเปล่า
จริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่น่าขโมยถ้าว่าที่อยากรู้คือหายอะหายถ้าคนเอาไปจะเอาไปเพราะอะไรเพราะไม่ใช่ของแบบว่า
ใช่มันต้องอยู่ที่ชื่อใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไม่ได้เอาไปรู้หรอกผมก็ไม่รู้
ผมไม่รู้อยู่แล้ว
เมื่อกี้ก็เราออกไปหมดใช่ป่ะพี่ตามก็ออกไป
ถ้าเกิดเป็นทองก็ว่าไปอย่าง
ลองช่วยกันนึกดิว่าก่อนที่จะเก็บ
ไม่พี่จำได้ว่าพี่เป็นคนเก็บเอง
ผู้ชายอะอยู่ด้วยกันอะ
ไม่รู้ก็จะเอาไปทำไม
มอสเล่นอะไรไปเนี่ยถามจริง
มันไม่ได้เล่น
มอสอย่าตลกมันไม่ได้หายได้ง่ายๆขนาดนั้นเราอยู่กันมาขนาดเนี้ยเพื่อนกันอยู่กันมาขนาดนี้ใครมาจะขโมยของอย่างนี้
ก็ใช่ไงไม่รู้ว่าใคร
นอกจากมอสจะทำอะไร
มันไม่ได้แกล้งจริงอันนี้ไม่ได้มีคลิปแต่ก็เต้ยวันใหม่ตามมาไม่ใช่หรอใครว่าไป
หาที่พื้นหรือยังพี่แนนแถว
ใครจะเอาไปวะถ้าพูดถึงความจริงอ่ะ
ดูใต้ผ้าห่มดิ
เนี่ยพี่ก็ไปล็อกตู้ล็อกอะไรกัน
ไม่ก็บอกแล้วว่าไม่โกงแต่ว่าถ้าเกิดให้เดาคือน่าจะมีคนเอาไปแหละเพราะว่าเพิ่งเอาออกมาและอย่างเอาเก็บไว้ตรงนั้น
ใครเอาไปวะ
มันไม่ได้มีขาจะหายได้ไง
ก็ออกไปแป๊บเดียวไหมเนี่ย
ผมไม่รู้หรอกจริง
ไม่ช่างมันเถอะเพราะว่าใครเอาไปก็เป็นภัยแก่ตรงนั้นแหละเพราะว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไงไม่ต้องตามหาของแบบนั้น
รู้ป่ะ
ไม่รู้
เล่นได้แล้ว
ไม่รู้กูจะเฉลยพี่แนนยังไงเนี่ย
บอกแล้ว
มึนที่ไหนเลยเขารู้
ใครไป
โอ้โหพี่แนน
เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้วะเอาของยังไงมาทำไม
พี่แนนอยากรู้ไหมทำไมผมเอาพี่ไปได้
ทำไมไม่คืออยากรู้ว่าต้องรู้ว่าใครต้องแกล้งสักคนแต่ไม่รู้ว่าใครทำแกล้ง
เฮ้ยเอาดีๆใครแกล้งใคร มันเฉลยก่อนงงงงหมดแล้วตอนนี้งง
ใครแกล้งมอส
มอสไม่รู้เลย
พี่มอสบอกให้ผมทำเลย
มอสทำกับข้าวกับแนน
เดี๋ยว
พี่มอสบอกว่าแกล้งเลยเฮ้ยเอาไปแอบเลยไปเชื่อไปดูได้ในคลิป
ก็อยากจะไปใส่ไฟเขาอีกเนาะ
ว่าแล้วว่าต้องมีคนเอาไปคิดว่าถ้าเกิดขโมยจริงๆไม่ใช่หรอกแต่ว่าคิดว่าต้องมีคนแกล้งแต่ว่าไม่รู้ว่าใครแกล้ง
คือไม่ได้ขโมยไม่ได้อะไรหรอก
เดี๋ยวไปเอาของเดี๋ยวมาโชว์ดิ
อาจจะแบบว่ามอสแกล้งหรือไม่ก็เตยแกล้งที่คือสองคนนี่แหละ
นี่อันนี้ของพี่แนน
อ๋อ
พี่มอสเอามาให้ผม
อันนี้เอาอย่าง แนนดูหน้ามอสตอนนั้นคิดว่ามอสจะทำวันนี้ไหม
คำว่ามอส
อันนี้ของพี่แนนมาคืนของครับหัวหายจะตายแล้วตอนเอาไปเนี่ย
ไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่ใช่อะไรคือผมสั่งตั้งแต่พี่ทำคลิปไปแล้ว
อ๋อเห็นพี่สั่ง
ใช่
แล้วประเด็นคือหนูได้มาปุ๊บหนูถูกหวย
จริงเหรอ
จริง
ก็ถึงมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรนี่ไง
จริงใช่
ตัวถึงว่าทำไมมันเลี้ยงข้าววันนี้มันไม่ยอมบอกเรา
เสียเต้ยครับ
เรียกผมว่าเสีย
แต่ว่าพี่โชคดีในเรื่องงานไหนดูดิจริงเปล่า
เนี่ยพี่ไม่เชื่อพี่ลองดูดิผมก็เลยแบบเชื่อแบบเอ้ยได้มาแล้วแบบ
ใช่ไหมถูกไหมพี่แนน
เอาถ่ายอะไร
<laughs> ตักก็ถ่ายคลิปเอานี่ไงแกล้งพี่ไง
ถ่ายคลิปแกล้งพี่
ใช่พี่มอสใช่ถ่ายคลิป
โอ้ไปบอกอาบน้ำ
รู้งี้เตรียมพี่มอสแล้ว
อาบน้ำก่อน
จะหมดคืนอยู่แล้ว
โอ้เนาะ
เหมือนมันไม่มีเลยเฮ้ย
จริงไหม
เดี๋ยวเราว่าจะถ่ายสัตว์เฮ้ยมันไม่โกหกว่ะ
ใช่
เป็นไงล่ะครับของจริง
ของจริง
ถึงว่าถึงเลี้ยงเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าแล้วแต่โชคใครโชคมันจริงๆเพราะว่าแล้วแต่ใครจะขอเพราะว่าอันนี้นอกจากแบบว่าพอเหมือนแบบว่าพระคุณพ่อพระคุณแม่คุ้มครองแล้วก็ยังแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเนาะ
แต่สวยนะของผู้ชายสวยเนาะสีดำ
ใช่
ผู้หญิงไม่สวยหรือไงสวยจะตาย
ต้องแบบ
ทำไมล่ะ
เก่งกว่า
<laughs> ตอนแรกคิดว่าพี่แนนจะแบบโมโหแบบเบี่ยงเขาเอาจริงก็ตามถูกหลักจริงๆเขาก็ไม่เหวี่ยงหรอกเขารู้อ่ะเหมือนเขารู้อ่ะ
ประเด็นคือเรามาโดยที่แบบงงๆอ่ะเข้าใจ
ใช่สงสัยว่าไม่ผัวก็เตยอ่ะสองคนนี้แหละไม่มอสก็เตยอ่ะ
ไม่ก็คือประเด็นอ่ะก็คือว่าหนูอ่ะจะมาเลี้ยงขอบคุณพี่แนนด้วยที่ว่าพี่แนนอ่ะแนะนำปู่ให้แนะนำสิ่งดีๆให้อย่างเงี้ย
แล้วบวกกับไปที่ไปดูคลิปพี่แนนด้วยก็เลยแบบ
ใช่
ลองดีกว่า
ก็คือด้วยความที่เราก็เป็นลูกศิษย์ปู่อยู่แล้วเนาะใช่เพราะว่าพี่แนนอ่ะเป็นคนแนะนำให้รู้จักปู่ด้วยตั้งแต่รู้จักปู่ก็คือมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดอันนี้ทุกคนถ้าใครสนใจกำไรอรหันต์ยกดวงเดี๋ยวให้พี่แนนฝากช่องทางให้เพราะว่าเราได้มาจากพี่แนนจริงๆค่ะทุกคนอันนี้ 100% อ่ะพี่แนนรบกวนฝากหน่อยจ้ะ
ก็มีคนถามทักว่าถามกันเยอะมากเวลาที่แบบว่าเนี่ยลง TikTok ลง story อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเกี่ยวกับแบบว่าฤาษีคัมภีร์อะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยจะเรียกว่าปู่แล้วก็สำหรับใครที่อยากบูชานะคะตะกรุดอรหันต์ยกดวงนะคะก็จะมี2แบบก็คือของผู้ชายนะคะก็จะเป็นสีทองแดงนะคะแล้วก็ของผู้หญิงจะเป็นสีทองค่ะก็คือในนี้จะสลักชื่อบิดามารดาแล้วก็ชื่อเรานะคะถึงชื่อว่าตะกรุดอรหันต์ยกดวงนะคะก็คือเวลาไปไหนมาไหนก็แบบว่าจะคุ้มครองเราแล้วก็แบบมีครูบาอาจารย์นะคะก็คือสำหรับใครที่อยากบูชานะคะก็จะมี2แบบนะคะแบบแรกก็คือแบบเริ่มต้นในราคา 1,689 บาทนะคะก็จะปลุกเสกเหมือนกับองค์ครูทุกอย่างนะคะปลุกเสกเหมือนกันแล้วก็จะได้แต่ตะกรุดนะคะแบบพวกมวลสารไปหาเองนั่นหมายถึงว่ากำไรอะไรเงี้ยไปหาใส่เอาเองก็คือจะได้ตะกรุดแล้วก็แผ่นยันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือองค์ครูเต็มสูตรนะคะอันนี้จะ 2,999 บาทนะคะก็เหมือนแบบที่แนนใส่กันเลย
ใช่
อันนี้ก็คือก็จะบรรจุมวลสารเศรษฐีมวลสารเสน่ห์นะคะครอบคลุมในทุกๆอย่างด้านเรื่องเมตตามหานิยมนะคะก็จะได้ทั้งกำไรแล้วก็ตะกรุดด้วยนะคะทุกคนไม่ว่าจะองค์ไหนแบบไหนนะคะจะมีรายชื่อใส่ฐานทุกคนนะคะท่านอาจารย์นะคะจะพร้อมสวดแล้วก็ทำพิธียกดวงให้เหมือนกันทุกคนนะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะก็ทักไปถามที่เฟซพี่ไอซ์นะคะ
นี่เราขึ้นมาให้นะครับ
ใช่เพราะว่าพี่ไอซ์เขาเป็นศิษย์คนสนิทนะคะของอาจารย์นะคะก็ทักไปสอบถามที่เฟซพี่ไอซ์นะคะ
ครับผม
ชื่อเฟซนี้เลยค่ะ
จริงบอกเลยว่าปังแน่นอนนะคะทุกคนเพราะว่าวันใหม่อ่ะเรามากับตัวเองแล้วตั้งแต่ได้มา
มันก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราอีกด้านหนึ่งนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะในเรื่องนี้ก็คือเขาเรียกว่าสายมูเนาะจริงๆแล้วอ่ะเราจะไปบังคับให้ใครแบบว่ามานับถือหรือว่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มันอยู่ที่จิตใจของคนอย่างเต้ยอ่ะแนนเคยพาน้องไปหาอาจารย์อะไรเงี้ยก็คือเป็นแบบเหมือนฝากตัวเป็นลูกศิษย์อะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของแบบของบูชาหรือว่าอะไรเงี้ยอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ครับเพราะว่า
เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องบูชานะต้องแบบว่าอะไรอย่างนี้นะคือจริงๆอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแแต่ว่าอย่างในเนี่ยสายมู
ใช่ครับตอนแรกผมบอกเลยผมจะแกล้งพี่แนนนะให้พี่แนนโมโหด่าผมแต่พอพี่แนนพูดว่าไม่รู้แล้วแต่ใครเอาไปก็ตัวมันก็รู้ตัวมันดีมันก็เดี๋ยวมีก็มีอันเป็นไปแล้วไม่เฮ้ยเอาไงดีวะผมเฉลยดีกว่าว่าทุกคนผมไม่กล้าเล่นอ่ะ
ไม่ได้บอกว่ามีอันเป็นไปหมายถึงว่าถ้าเกิดใครเอาไปก็เป็นภัยแก่ตัวเองเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร
ก็นั่นแหละผมกลัวคำว่ามันต้องไอ้เหี้ยกูเอาไปกูเป็นคนขโมยถึงจะเป็นแกล้งแต่กูขโมย
ก็แบบว่าคนละ feel กับแบบ
ก็ไม่รู้
พวกเงินทองพวกทองพวกเงินอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาขโมยทองไปขายนะครับผม หยอกเล่นครับก็ต้องขอโทษพี่แนนด้วยนะครับที่ว่าเล่นอะไรอย่างนี้นะครับพี่แนนพี่มอสนะครับ
ไม่รู้เลยอ่ะ
พี่แนนเอาจริงพี่มอสไม่รู้จริงๆนะครับคลิปนี้
พูดว่าจะแกล้งแนนพี่ไม่ให้แกล้ง
อันนี้ผมถึงไม่บอกพี่ไง
ถ้าบอกพี่พี่คงคลิปนี้คงไม่สำเร็จหรอกถ้าบอกพี่
โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Newday อันแล้วก็ช่อง Mammos ด้วยนะครับผม บายครับผม
บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะวันใหม่ก็แอบพี่เต้ยนะคะเอาลอตเตอรี่ที่ถูกนะคะมาขึ้นเงินนะคะทุกคนเพื่อจะให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะว่าวันใหม่นะคะถูกลอตเตอรี่จริงๆดูเป็นแบบว่าการถูกลอตเตอรี่ครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มากนะคะทุกคนจะบอกว่ามันคือการถูกครั้งแรกเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปขึ้นลอตเตอรี่ดูนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะทุกคนวันใหม่แอบขโมยพี่เต้ยมานะคะแล้วก็ให้พี่อั๋นกับพี่ตามพามานะคะ
ก็เป็นแบบคนส่งร่วมคิดอะไร มันต้องมีส่วนแบ่งแล้วล่ะ
วันนี้กินอะไรหมูกระทะ
หมูกระทะชุดใหญ่
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นเงินกันเลยดีกว่านะคะ
5 minutes later.
Everybody shake it, baby.